บ่เอาพิณแคนน้อยเป็นผู้เฒ่า ฟ้อนงาม
โอ้ยมามวนแท้เอ้ยมามวนแท้เนาะ
เอ้ยเมียบ่เนาะ
ยังก็ยังว่าปูกับยามวนคักป่านนี้นะ
ฝนสิห้ำ
เอาให้เอาน้ำยามาเอาน้ำปูนี่ล่ะ
โอ้เอากับย่าก็ได้
ย่ากับปู่อย่าเนียงกัน
เอา เนาะ
ให้ทั้งสองปู่กับย่าโลด
ม่วนขนาดน้อยใหญ่เนาะ
ปู่สามตัวย่าสองตัว
เอาจังซี่ซะปูให้สามตัวตรงบนซะ
หัว
ให้ยาสองตัวล่างซะไป แบ่งกันมันจังเข้ากันมันจังถือไหม
ย่านั่นย่านี่คนละตัวติเป็นสองตัวบ่
แม่นผู้นึงให้สามตัว
ป้าดผู้เดียวคือ
ทั้งเทิง
เอา
ให้สามตัว
คือบอกน้ำอ้าว
ผู้นึงให้ทั้งละแต่ละแต่รวม
สามตัวอันนั้น
เอาปูเป็นประธานเนาะ
เออแม่นกันเด้ได้บ่ายสีสุดใหญ่ๆตัว
ปูปู ปูข้อแหง บังทิ้งเลยค่ะบังทิ้งเลยค่ะ
อันนี้ใบล้านเด้อจ้าเด้อแบ่งกันก็ได้เด้อจ้า
อย่าสูบนะ
ปูกับยาเนี่ยเอายาสูบมา
ไต้ไต้ไต้ให้กูเนี่ย
ยาสูบยาสูบยาสูบกันไปมา
ไต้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 ไว้หั่นล่ะก็ได้
ได้ไปผลเลยเอากับไฟลูก
นั่งสูบที่พี่ก็ได้หรอกนะ
อย่าสูบอย่าสูบ
ยาสูบ
สูบเออสูบอยุพุ่นละไต่อยุพุ่นเพิ่นสูบอีบยุพี่ละ
เออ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 
ดีใจเนาะปูเนาะหัวยุ่มยุ่มอยู่
มวนบ่ปู่
ม่วนม่วน
มวนจนบ่อยากเศร้าย่านปู่เมื่อยสันดีลูกหลานก็เลย
โอ้เมื่อนี้มียามาหาที่มันเพิ่นคักแน่นะ
เอายาก็อยู่นี่ละ
โอ้ก็จังว่าล่ะล่ะมันบ่ได้ม่วนจัง
มันบ่ได้ม่วนแหม่ปู
แต่ว่ามันบ่มีเสียงโดน
ว้าย
อันนี้กับมันเสียงดัง
คันสามตัวรางวัลที่หนึ่งแตกนี่ว้ายสิม่วนซ้ำใดบัดนี้
ขอสามตัวเด้อถูกไปแล้วเนี่ย เอาไว้จานนี่มันเอาไว้จานโอ้โอ้สุกเออสุกโอ้ มันก็นี่มันก็หีบทวนหีบทวนอยู่พี่เมีย
อืม
องคลักษ์พิเศษสูตรซอยอยู่พุ่น
เดี๋ยวของเคลียร์มาให้เพิ่นด้วย
ของแท้
มาวันหน้าเดี๋ยวของแท้มาให้ปู
แซ่บบ่ปูแซ่บบ่
เออแซ่บแซ่บ
โอ้ยของโบราณเฮานี่ล่ะเสียบเนาะปูเนาะ
ใบตองกล้วยบ่
เอาไปตองกล้วย
ลูกหลาน
เออใบตองกล้วยแห้งนี่ละ
ไปตองกล้วยแห้งเอาไว้ปู
บ่ยาก
เอาม้วนใหญ่ๆเนาะ
เอาคักๆรถปูเอาคักๆรถบุญบ้านเจ้าของดอก
อย่าเมาครับ
อยากเป็นบุญใหญ่อีกอะจัดเต็มเลยเด้อปูเด้อ
เอาเต็มๆแล้วปูเด้อ
อยากเป็นบุญใหญ่หลายกว่านี้เด้
ยามาได้
ว้ายบ่ได้
เอายามาแล้วบัด
มามวนมายินกันเนี่ย
ยาก็มาพอดีปู
อืม
โอ้นี่ยังนี่
ห่วย อันนั้นเขาเอิ้นนั่นอีหยังก่อนซอกโบราณเนี่ยน่ะนะอันนี้ก็ใบล้านสมัยก่อนพุ่นเด้ปูเขียนใส่กระดานใบล้านอันนักเรียนเขาเจ้าเขียนตะกี้นะ
อืม
อันปูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ปูก็สิเรียนมาก่อน
บอกมือบ่ได้ติ
ฮะบ่
ฝึก
มันบ่แน่นอนแหม
เฮ้ยนี่แล้วปู
ปึ๊บติ
ผู้ใดเฮ็ดก็ได้ได้บวกมือเนี่ย
ปูฝึก
เขียนตัวใหญ่
คันเขียนประกาศสิทธิ์มานี่โอ้ยมันบ่เอิดตั้งแต่ผู้เสียถือได้ปู
ซอยกันทำมาหากินแน่เนาะ
ความอกความใจดีตัวเนี่ย
ฟ้อนก็ฟ้อนน้ำกันอยู่
แม่นโอ้ยจะเป็นฟ้อนงามซะฟ้อนเกี่ยวกัน งามค่ะ
ๆโดนๆจังค่อยเห็นปู่กับย่าฟ้อนแม่นบ่
รวยรวยรวย
สาธุ
ตัวใดน้องบาด
เลขหยังเนาะ
แปลให้ทำแม่บาทนี่
แปรแน่
ยา
ย่า
ย่าแปลแท้แม่
ลูกหลานก็แฮงอันบ่ถนัด ตัวเลขปู
ว่าสองตัวน่ะพ่อสิแปลได้อยู่อันสามตัวนี่
อันม่อนๆนั่นแปลได้อยู่
อันนั้นม่วนแปลได้อยู่อันสองตัวเข้านี่แปลให้มาฟังแม่
ได้สร้างบุญด้วยเนาะ
แม่นเขาก็จะได้ทำน้ำไปทำน้ำ
เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้จักได้เลขโบราณจังซี่
แม่น
แปลให้ทำแม่ยาปู
เอ้าบ่ปูสิได้มาขอปู่ขอ
ให้ปูแล้วบาดนี้
เจ้าค่ะเอ้ย
บอกเขาเลย
แม่นอีหลีเอา ขออัญเชิญยาเด้อเจ้าค่ะเด้อ
เรื่องย่าแปลให้บัดนี้
ย่าแปลให้
ย่าแปลให้ดู
มันปึกอีหลีเด้
ย่าว่าเปลือกว่าซั่น
ปึกอีหลีนั่นล่ะ
ย่าให้
โอ้ ยเขียนให้ปานนั้นก็ยังสิมาปึกกันอยู่เนาะ บ่เรียนหนังสือกันติว่าสมัยตะกี้
สมัยเดียวนี่เขาเจ้าบ่เขียนจังซี่ สมัยตะปูตะยาเขียนจัง
กูก็ว่ากูเขียนงามคักแล้วน่ะ
แม่เจ้าค่ะ
เขียนงามค่ะ
ไปเอาโลดผู้ใดอยากแปล
บ่อยากให้ย่าแปลให้
กูปูกูบ่ได้ย่าเฮ็ด
นี่แม่ย่านี่แม่
นั่นแม่
แปลให้
มึงมาคือว่าน้ำกูนี่ก็
เนาะกลับหลังเนาะ
ตัวใดล่ะย่า
เฮ็ดเฮ็ดยาเฮ็ดนิมนต์ยาเด้อนิมนต์เจ้าค่ะนิมนต์
ป๊าดกูเขียนงามปานนี้
เขียนเป็นหยังหันหลังเขียนเนาะ เอาทั้งหน้าเขียนนะแม่
อุ้ยกูกับผู้เฒ่าเนาะกูก็สั้นแน่แล้วเนาะสู้ลองมาเขียนคือกูเบิ่งเด้นั่น
โอ้ยมันก็เขียนบ่เป็นนี่ล่ะเจ้าค่ะ
จากร้อยร้อยปีอยู่นี่นี่เฝ้าอยู่นี่นี่
ปูยายเฒ่าสิเว้าสู่ฟังได้เนี่ยคันคนยางถอยหลังนี่ตกสาเลยเด้ปู
มึงสิไป
ปูเขียนหนังสือถอยหลังนี่มันสิเป็นจังไดเอาคิดว่าเอา
เป็น เหมือนความสามารถพิเศษกู
โอ้ยก็สามารถโพด
เอายา
ดูย่าแปลให้ดู
เอ้าย่าแปลให้เขาเนี่ยย่าย่าย่า
เก้า
เก้า
เก้าบ่
เก้า
ว่ามาเด้ว่านี่
ตัวหยังตัวกลาง
เฮ็ดไหมเนี่ยยา
ห้า
ห้า
9 5
แม่นบ่ปู
แม่นบ่ปู
950บ่
แม่นบ่ปูศูนย์นั่นพวกลูกหลานรู้จักอยู่ดอกนั่นแม่นปึกปานใดก็สิรู้จักมันคือไกลๆไกล
ห้า
แม่นบ่
แปด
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 ลงซื้อแปดกู
โอ้
เขียนหนังสือกลับหลังอย่าว่ากลับหลัง
เว้ย บ้านกูแต่กี้กูก็เขียนงามกว่านี้แล้ว
980แม่นบ่ปู
สู้กระสอคักสอแน่เนาะ
ว้ายว่าสวยไหม
ซอให้ฮู้พุ่นแหล้ว
ให้หูให้หูจักให้แจ้งให้ขาวพุ่นแล้ว
ไผมีบุญมันก็ฮู้แล้วก็เป็นตัวใดซื้อกระถือกหรอกนั่น เขาเบิ่งแป๊บเดียวนั่นน่ะ
ผู้บ่มีบุญก็อยาก
สำหรับผู้บ่มีบุญมันอยากฮู้จักแหม
จ้า
ยายเฮานี่เป็นตาฮู้ก็มูเด้นี่
ยาย
แม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่ปู่
เขาเป็นคนโบราณเจ้าค่ะ
นั่นละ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 
ความหมายได้สูบยาแล้วจะแม่นม่วนคักเนาะ
ดอกไม้เอานี่ขันหาเนาะนี่บ่ละบ่เก็บมานำบ่ดอกไม้
เก็บดอกไม้
ม่วนเพิ่นนั่งต้นอยู่หั่นไปขันหน้า
นั่นเดทั้งนาน
ข้างหน้าน่ะ
อัน
ให้เพิ่น
สิได้มาอีกบ่ล่ะปู่
โอ้ได้ม่วนม่วนอีกอยู่
ให้เพิ่นเว้ากับลูกกับหลานที่โดนๆก่อนจังค่อยม่วน
เอาโลดเอาโลดโตนั่นล่ะ ไปรวยโลดเดี๋ยวสิได้คิดฮอดปู่กับย่า
อีหลา ให้อีหลาน้อยมันได้เฮ็ดบายสีมาแน่เด้อปู่เด้ออีหลาน้อยมักทำบุญ
งามๆมาโลดแล้วเนาะ
คันมาซื่อๆคนล้นนี่มันบ่มีอีหยัง
มันผ่านมาดูอีหลาหน่อยมันอยากเข้ามานี่อยู่แล้วนี่มันผ่านมาอยู่มันฮอดโอกาสมันได้เข้ามา
ให้ได้บวงสรวงโลดซะนะเอาคันปู่ว่าจังซั่นก็ให้ปู่ได้ซอยลูกซอยหลานให้ได้มาเฮ็ดบวงสรวง ให้พี่ให้น้องเฮาได้มาม่วนมายินนำกันได้มาเป็นบุญบ้านปู่เด้อปู่เด้อตำหนักปู่นี่สิเป็นบุญม่วนอึ้งตึงอึ้งตึงนี่แน่ล่ะเนี่ยม่วนลึงครึงลึงครึงนี่แน่แล้ว
เอาจังซั่นละ
ให้สิบปันซาหา
รวยรวยกัน
สาธุสาธุปู่
เนาะแปลให้ได้บาดนี้แม่จ้ำเขียนตัว
โอ้ยบ่รู้จักเลยแม่จำแฮงเกิด
เขียนลงหันนะ
บ่เขียนบ่เปลี่ยนบ่ของปูนี่ล่ะนี่แปลเอา
ปู่หยังล่ะ
สุดยอดเลย
ไปละติบา
ปูหยังเนาะซื้อว่าปูหยังเนาะลูกหลานจะค่อยสิ
ถาม ชื่อเพิ่นดู
ลูกหลานจะค่อยสิเอื้อนถูกดิปู
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
ห่วย
โอ้ยหอบบ่จัก
บ่ทันได้สามหกสี่ไปอะไร
ยังคือน้องเพื่อน
ดอกไม้มากก็บ่ถามไหม
ส่งมันมาจะมาถามไม่ไปแล้วปู่น่ะป้อนเมีย
ปู่ย่า2นาง
บอกให้เพิ่นไปเพิ่นก็ไป
กำลังสิเก็บดอกไม้เก็บดอกไม้บ่ทันไปอาลาดก่อนล่ะ
ในความรู้สึกก็สิเป็น
เอาเขียนตัวใหญ่ๆงามๆบาดนี้
เขียนทางนี้
กับ
เขียนทางเทิงนั่นแม่
ในความรู้สึก
เออ14แม่นอยู่แต่ว่า
เอาเขียนแม่
เอาเขียนแล้วมานี่
รัดมานี่
เออนั่นแหละจังค่อย
เอานี่สำหรับแนวทางตัวเลขย่า2นางย่า2นางนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเขียนชื่อ
แม่นมากแม่นมากนะครับ แม่นมากแม่นยินดีเด้อนะครับ นี่นะครับ 980 80 98 14 กับ 90 นะครับซ้ำนี่นะครับ ฝากตอนพี่น้องนะครับให้พี่น้องมันๆกันสู้ผู้สู้คนนะครับเด้อสวัสดีครับ